ทุกคนวันนี้เราจะมาทายชื่อจากการ์ดกัน มาดูกันว่าใครจะชนะ
แจกไปคนละห้าใบจะแจกฝั่งไหนก่อน ให้เลือกเลย หนูก่อนใช่ไหมให้พี่โจ้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะพี่โจ้ห้า
A few minutes later.
อ่ะสกายให้พี่เนยลงก่อนอ่ะพี่เนยลงก่อนไป
เออเขาทำอะไรของเขาเนี่ย
เออ
พี่เนยลงนะ
อ่า
เราจะติดกันที่หนึ่ง
ใช่
เออเออไป
มหาสารคาม
วน
โอ้โหดูดูดู
มาดิอ่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หนึ่งเดี๋ยวก่อน
รอรอพี่โจก่อนรอพี่โจก่อน
โจ
ห้า
เร็วแล้ว
แพร่
อ่า
อ่างทอง
วนด้วยนะ
ไม่รู้จังหวัดอะไร
กรุงเทพ
เดี๋ยวพี่เนยช่วย
อุ้ยติดอีกแล้วอะไรวะ
กาฬสินธุ์
ลงไปตัดไป
ยะลา
เราไม่ใช่ยานาวา
แก่น
นี่จะอะไรอีก
จังหวัดอะไรนะ
ขอนแก่นไง
ขอนแก่นโอเค
โอ้
โด
ไป
สิงห์บุรี
บุรี
สี่ปีแล้วเนี่ย
ราชบุรี
ต้องเอาแล้วแหละ
ราชบุรี
โจ เออ ย้
พี่โจอาจจะแพ้ก็ได้
บุรีรัมย์
ไม่มีแล้วอ่ะ
บุรีรัมย์
เออเด็ก ไม่มี
ตันแล้วเหรอ
ำอืม สกายตัน ไปไม่ได้
ไม่มีเลย จังหวัด
ไหนมามาช่วยกันนี่ที่ที่เขาช่วยอ่ะ
โอ้
ไม่มี
ย
ธนบุรีได้ไหม
ไม่ใช่แล้ว
ทหาร
ธาตุทองสาว
ไม่มีไม่มีหมดนี้ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มี
อืม
พี่โจก็ตาย โดมาก็ตาย
ไม่มีเพราะฉะนั้น
ไม่มี
เกมแรก ทีมพี่โจพี่โดชนะไป รอบนี้หมวดผลไม้ ผักและผลไม้ ผักและผลไม้ แจกให้ก่อน ทีละห้านะอ่าคนชนะเลือกได้
A few moments later.
เออ
ผู้ชนะลงก่อน
โอเค
กระเจี๊ยบ ไม่รู้เลย
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ไม่รู้จัก
น่าจะเอาลำไยมั้ง
สตรอเบอรี่
อุ้ย
ชะอม
พูดดังๆด้วย เอาใหม่ดิลงไป
อ่าชะอม
โอเค
ต่อไปใคร
เอาขึ้นมาดิ
ตาโดอ่ะ
เอาพี่เนยพี่เนยตันแล้วเหรอ
ไม่ตาเขาอยาก
โดนัท อันนี้
กีวีองุ่น
รอก่อนรอพี่โจ้ก่อน
พี่โจก่อนเราพี่โจก่อน
อะไรอ่ะโจ้
พี่โจไม่ได้
คะน้า
อืม
ไป
จะอะไรอ่ะทีเนี้ย
นี่บวยบวย
บวย
พูดดังๆด้วย
บวย
บวยไปวนกลับไป
ไม่รู้อ่ะ ตาฉันเหรอ อันเนี้ยลูกอะไรนะ ลูกอะไรรัดลาดวะ
ลาดเบอรี่
ลาดเบอร์รี่
คิดก่อนนะ
เออ
ได้ได้
อะไรวะ
เป็นรอบใช่
สตอเลยเหรอ
สตรอเบอรี่
สามครับ
ฮะ
สามครับ
สตรอเบอรี่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่
สตรอเบอรี่ไปแล้วครับ
ไม่รู้
ไปยัง
ผมไปสตรอเบอรี่ย้อนดู
ไปแล้ว
นั่งในไป
ได้ครับ
ไปแล้วเหรอ
นี่ นี่ต่อจาก
ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะสตอ
ต่อจากเธอครับนี่
แต่สสตรอเบอรี่
เออ
สตอธรรมดาสตอธรรมดา
เฮ้ย
เออ สตอ
อ่า
เออ สตอนี่คือผล
ทีเนี้ยแหละ
สาม
ผักหรือว่าบอก
โจล่ะทีเนี้ยแหละ
เออ
เออ
ไอ้ยาคิดไม่ออก
อาจะเถียงเขามันไงล่ะลืม
เออ ยากนะอันเนี้ย
ไหนมีอะไรบ้างอ่ะ
อืม
บัว ใบบัว
บัว
เออ ก็ผักนะ
อืม
โจ้
บัว
เนี่ยว่าเนี่ยลูกว่าเนี่ย
อันนี้อะไรนะ
ลูกว่า
ลูกว่า
ทีม
ลูกว่าลูกไหนก็ได้ ลูกไหนเนี่ยหนูอะลูกไหนเอ้ย
ไหนไหน
โอ้ย
ไหน
เออ
ไหน
นี่ไงหลุดแล้ว
อะไรนะ
ไม่ได้ไม่
ไหน
ไหน
ได้เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
ลูกอะไรสกายครับ
คืออะไร
ไหน
อ่ะ
ลูกไหน อ่าโอเค
ไหน โอเค
แล้วลูกไหนอ่ะ
เราเรา
เออ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ลูกพัก
ครับ
ขมิ้น
อืมเป็นไงล่ะ
แล้วทำนิ่มด้วย อันนี้อะไร
เดี๋ยวเหรอ
รอ
เนี่
รอก่อน
ดูพี่โจก่อน
ย
พี่โจก็จะตันแล้ว
รอพี่โจก่อน พี่โจก่อน เอิม
ลูกลูก daddy พี่เออ
อันนี้คิดไม่ออกอ่ะทอทงทอทงโรดี
มาจะได้เสมอกันไปห้า
ด่างครับทีม
สี่
ด่างน้ำติมเลยอันนี้เหรอ
สามกินได้ไหมล่ะ
มันกินได้ปะวะ
หนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์อ่าแพ้
หมดเวลา หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
ไหนดูดิ
แล้วนะใครต้องลงก่อน
โอเค พร้อมแล้ว สกายลงก่อน
โจไปก่อนก็ได้เอ้า
เกษตรกร
กอไก่เกษตรกร
ทอทหารทหารครับ
ทอทหารก็ทหารครับ
ค้าขาย
ค้าขายครับ
อาชีพ อาชีพนี้มันได้ปะวะ
ติ๊กตักติ๊กตัก
แต่มันเป็นตำแหน่งในนั้นอะ
อ่ะลองพูดมาก่อน
ธุรการอะมันต้องเป็นแบบ
มันขึ้นในเวลาเราทำบัตร
มันเป็นตำแหน่ง
เออ
เครดิตอ่ะ เรา
อาชีพอาชีพไม่น่าใช่อาชีพพนักงานเอกชนก็มากกว่า
อาชีพ
มันต้องมีอย่างอื่นเอามาอีกไหม
อาชีพ
อืม
อาชีพ
ควายอืม
บุรุษไปรษณีย์ได้ไหมเนี่ย
ได
อ่
้
เอ
า
บุรีไปรษณีย์อาชีพ
อต้องการ
สัตว
ฮะ
สัจจวัต
สจวต
อันนั้น
สจวตเป็นแมลงสาบนะลูก
ที่ค้าขายอ่ะอันนั้น
จวน
แล้วของฉันเอาอะไร
อ๋อไม่ใช่สจวต
แม่ค้า
ดี
ใช่ไหม
เขาไปค้าขายแล้วเราไปแม่ค้าได้เหรอ
ไม่เหมือนกัน
ได้
เออ
แม่ค้าครับ
อ่า ได้
พี่โจเออชีพอะไรอ่ะ
ด็อกเตอร์
Doctor
ไม่แต่คำยากๆช้านะ
อืมเอ้ยภาษาอังกฤษได้ก็สบายนะ
เป็นควาย
อ่าทักศัพท์ได้นะทักศัพท์ได้ภาษาอังกฤษได้
ฮะ
หมวก
เออ ได
หมอ
้
อะไรนะ
หมอ
อ๋อ หมอ
หมอ
อ๋อไม่คิดออกเลยพี่โจ
เอ้ยหมอหมอ
ได้ได้เล่นคำได้จะได้สนุก
อะไรวะ
หมอมีหลายแขนง
พี่ดิ
คิดเป็นอย่างเดียว
อาจารย์
เออ ไปไป
อาจารย์
เอาพูดชัดๆสกายอะไร
อาจารย์
อาจารย์
เนี่ยหยาบ
ฮะ
หยาบ
ยามครับ
ยาม
กินกินกิน
อาบอบนวด
คิดไม่ออกใช่ใช่
ไม่ใช่
อันนั้นสถานที่อันนั้นสถานที่สถานสถานที่
อะไรอ่ะ
สถานที่
แหม
กันตอนก็ไปแล้ว
ประมง
เออประมง
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้เอาอ่านได้อันหนึ่งแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไว้แค่ตันเดี๋ยวไป
เอาอ่างเหรอ
มีมีคิดออกอยู่ในหัวแล้ว
อ๋อเนยคิดออกแล้ว
ไม่ช่วยหรอก
One eternity later.
เลี้ยงเลี้ยงสัตว์
เออ ได้ไหม
ได้สิ
อาชีพเลี้ยงสัตว์อะไร
เอออาชีพเลี้ยงสัตว์
ได้มีคนสัตว์โอ้
อ่าเลี้ยงสัตว์อ่ะอาชีพเลี้ยงสัตว์ใช้ได้
มันจะได้ยาวๆ
ชาวนา
เออชาวนากับงูเห่า
ชาวนา
ชาวนา
งูเห่าแล้วต้องมาแล้ว
ต่อไปใครพี่โจ
หมา
เราไปฉัน
Two thousand years later.
เออ
อาชีพแมวมองเหรอ
อ่าอาชีพแมวมอง
เออ
มีมี
มี
อาชีพ
มีอาชีพ
มี
แมวมองครับ
แมวมอง
แมวมอง
อะไรเนี่ย
นี่
แอร์โฮสเต
อะไรเนี่ย
ส
อ่าแอร์โฮสเตสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรานี่ก่อน
อืม
เดี๋ยวขอใคร
เหลือตัวอะไรวะ
อะไรอ่ะเดี๋ยวดู
เหลือตัวอะไรวะ
กอไก่กับทอโททง
กอไก่กับทอทง
ธรณีวิทยา
ได้เลยได้เลย
ธรณี
เออ นักธรณีอ่ะ
ไก่ได้
นักธรณีวิทยาได้ไหม
มันก็มีนัก
กอไก่ก็กรรมการไง
กรรมกร
กรรมการกรรมกร
เออกรรมกรได้กรรมกร
ได้หมด
อ่ากรรมกร
กรรมกร
ธรณีเลย
อันนี้น่าจะได้นะ
บรรณารักษ์
ธรณีวิทยา
เออ อันนี้น่าจะได้นะเพราะเป็นอาชีพ
บรรณารักษ์
เฮ้ยมัน
บรรณารักษ์แล้วหนูรู้ไหมบรรณารักษ์คืออะไร
นะ
คนดูแลห้องสมุด
แล้วเอาเอาเอาไพ่ที่ที่ไหนมากระซิบ
งองู
อะไรเนี่ย
พี่เนยพี่เนย
บรรณารักษ์คืออะไร
งองู
อ่าฝั่งนู้นนู้นจบเตือน
งองู
งองแงง
ให้อาชีพอะไรวะงองูเนี่ย
ไงงองแงง
งองู
เลี้ยงแมว
อาชีพอะไรงองู
อาชีพ
Two thousand years later.
อาชีพเก้าอี้ไม่เป็นไรหรอก
งานเขียนแบบงามห้อง
เอามางั้นอาชีพอ่ะไป
การตลาด
ไม่มี
พอแล้วเอาเลยลง
อาชีพงองูงมหาของครับ
เอ้ยงมหาของ
มีรับจ้างอยู่
ขอทาน
ขอไข่ขอตา
ฮะอาชีพได้เหรอ
เป็นอาชีพแล้ว
ได้
ได้
ได้ก็มีเงินมีเงินเข้าไง
อาชีพขอทาน
มาหยิบเชิญสวย
ได้ขอทานก็มานะ
ได้พระก็เป็นอาชีพเออ
พี่ อะไรนะนัก
เขาบอกพระเป็นอาชีพด้วย
อะไรวะไอ้ธรณีวิทยาเนี่ย
ๆธรณีวิทยาเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนนะ
มันต้องมีคำว่านัก
เอามันไม่มี
ใช่
ธรณีวิทยาหนังสือ
นักอันนี้เหรอ
ถ้าคนที่ทำอาชีพมันต้องเป็นนัก
มันต้องเป็นนักธรณี
ต้องนักใช่
นักธรณีวิทยา
เอา หาอาชีพมางูแล้วต้องมาหาอาชีพกระทงอย่างเงี้ย
Twelve seconds later.
ทอทงอาชีพสุดท้ายคือ
ทอทง ธุรกิจตัวตัวเย้
เอ๊ จบจบด้วยผลเสมอ
ก็ยากอะ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครชนะ
ไม่มี
ใครได้ตังค์
ไม่ใช่แบบนี้
สกายที่กินกินกิน
กลายเป็นคลิปเร็ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้สกายคุณจะเล่นด้วยกันบ๊ายบาย
บาย